โอเคทุกคนก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะครับทุกคนนะผมก็โอเคก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะผมวันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านบนจะเป็น user ทางด้านที่สองจะเป็นรหัสผ่านทางด้านที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับทุกคนนะพอสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะเข้ามาในหน้าเว็บนะผมก็ตอนนี้ตีโปรโปรโมชั่น มีโปรโมชั่นอยู่นะครับผมก็โปรโมชั่นเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะครับผมตามนั้นเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมแล้วก็ สำหรับเนี่ยครับผม วิธีการนะครับผมเติมอ่าเครดิตนะผมก็เดี๋ยวพี่จะสอนนะทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็น ไอ ดี ต่างๆนะผมก็ ลองมาดูกันนะทุกคนสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมเงินแบบซองของขวัญนะทุกคนใครเติมซองของขวัญไม่เป็นก็สามารถไปดูในคลิปใน YouTube ได้นะครับทุกคนแล้วก็ มาเติมโค้ดนะครับผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดก็วิธีเติมโค้ดแล้วก็ นี่ครับใส่โค้ดตามที่ได้เลย ไอ ดี ไอ ดี นะครับผมแปดห้าสี่หกนะครับแล้วก็กด โอเคที่ได้หนึ่งร้อยนะครับใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมอ่า โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเนี้ยผมมาจัดกันเลยครับสักหนึ่ง ไอ ดี นะผมก็จะเป็น อ่า ไอ ดี หัวขาวนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ ไอ ดี หัวขาวแล้วกัน โอเคหัวขาวครับผม จัดไปฮะเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี หัวขาวนะครับทุกคนก็ ใครที่อยากได้ ไอ ดี แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปแล้วทุกคนแล้วก็นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะผมไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะพี่อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ฮะผมก็จะเป็น ไอ ดี นี่เลยทุกคนนี่ฮะ นี่มีหัวขาวนะครับผมเป็นหัวขาว มีหัวขาวแล้วก็จะมี ผ้าปิดปากไอ้หน้ากากไฟนะทุกคน แล้วก็มีหมัดไฟด้วยนะผมเป็น เหมือนคล้ายๆนะผมชุดไฮไลท์เลยทุกคน มีแค่ไอซุปครับเป็นเกมปีกนกสีฟ้าครับ เนี่ยอ่ารองเท้าไฮไลท์ครับทุกคน ไปเล่นไฮไลท์ได้เลยนะทุกคน แล้วรู้สึกว่าจะมีปืน up level นะผมเป็นปืนเลเวลเจ็ดนะทุกคนเป็นซองยาวนะไอซองซองควงเลเวลเจ็ดนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม ใครที่อยากได้ดีแบบนี้ผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็จะเป็นคลิปเว็บไหนนะผมก็น้องๆอยากให้พี่ไปสุ่มเว็บไหนนะน้องๆก็คอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปสุ่มเว็บนั้นนะทุกคนโอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผม